โอเค วันนี้จะมารีวิวชีวิตตอนแบบอยู่เกาหลีนะ ประมาณเกือบเกือบ3 เดือนว่าประเทศเกาหลีเนี่ยมันน่าไปอยู่จริงไหมนะ แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยอยากไปเที่ยวว่าไปเที่ยวแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ก็คืออันนี้ขอพูดจาก feel คนที่ไปอยู่ก่อนเนาะ ไปเที่ยวโอเค ไปเที่ยวได้เลยประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ แต่พอไปอยู่สักพักมันเริ่มอ่อมอ่อมตรงที่ว่า มึงเข้าใจคำว่าบ้านเราอ่ะมันสุดโต่งมันแบบมันอยากจะกรี๊ดอยากจะกราดมึงอยากจะนั่งแดกเบียร์ริมถนน มึงอยากจะแบบ อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำจะแต่งตัวเหี้ยอะไรก็แต่งจะใส่วิกใส่ผมเดินขึ้นรถไฟฟ้าใส่รองเท้าแตะก็ทำแต่ที่นู่นไม่ คล้ายๆฮ่องกงคล้ายๆแบบประเทศที่แบบ เจริญแล้วแต่เจริญทางวัตถุ แต่ไม่เจริญทางจิตสติปัญญาหรือว่าจิตวิญญาณหรือความหลากหลาย บ้านเรานะมึงจะอยากจะใส่รองเท้าแตะมึงอยากจะใส่เอวลอยเสื้อโอ้โหกางเกงรัดเห็นเป็นกลีบเงี้ยก็ไม่มีใครว่าอยู่โน่นนะ คือใคร ใครทำอะไรเราก็ต้องทำเหมือนเขา ชุดเสื้อผ้าก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนเขา เขาใส่ชุดสีคุมโทนก็ต้องคุมโทนเหมือนเขา มึงอยากจะเอวลอยขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันแหวกแนวออกมา มันก็ไม่ได้ แล้วเรื่องของความเสรีภาพในการพูดความคิดเนี่ย เหมือนเขาตีกรอบความคิดแต่ให้แบบว่ามึงคิดแค่นี้นะ มึงไม่ต้องมีความคิดมากกว่าเนี้ยบ้านเราคือแบบ มันมีความหลากหลายมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องแบบเพศที่สามเรื่องกระเทยเรื่องเกย์เรื่องทอมอะไรเงี้ยไม่มี มันทำให้คนส่วนใหญ่มันดูแบบน่าเบื่อ ถามว่าหน้าตาดีไหมหน้าตาดี แต่ว่าพวกเขาจะค่อนข้างอีโก้สูงอีโก้สูงหมายความว่าหลงตัวเองว่าเนี่ยประเทศฉันมันเลิศประเทศฉันมันมีแต่ เคป๊อปมันมีแต่ อะไรหนังซีรีส์ดังๆนู่นนี่นั่นดังๆฉันมีแต่คนหล่อๆสวยๆถามว่าหล่อสวยก็คือแค่เห็นว่าหล่อสวยหล่อจริงสวยจริงหล่อมากสวยมาก สวยมากไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้หล่อมากอะหล่อจริงแต่ความหล่อมันไม่ใช่ทุกอย่างเว้ยสุดท้ายแล้วความ polite ความแบบ ความเป็นกันเองเนี่ยบ้านเราชนะแบบชนะขาดลอยเลยแบบมึงเข้าใจปะว่า ฉันอยู่ประเทศไทยฉันสามารถเดินคุยกับแม่ค้าริมถนนนะตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยอยู่นู่นนะเขาไม่คุยกันเลยเขาต่างคนต่างอยู่มันทำให้คนที่มาเที่ยวไทยอ่ะเห็นแล้วเฮ้ยทำไมคนไทยมันอารมณ์จังวะคนไทยมันแบบอีห่าเอ้ยมันอยากจะ คุยเล่นกับวินมอไซค์มันก็คุยไปสิยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครว่า แต่บ้านเขาอ่ะฉันไปอยู่จริงๆแล้วฉันเลยต้องกลับมาฉันรู้สึกว่าอ่อมมากคือฉันแบบว่าฉันโพสต์แบบ Facebook เลยว่าประเทศนี้ไม่มีเพศที่สามเลยเหรอทำไมมันน่าเบื่อจังเลยอ่ะมันแบบ คือมันไม่ใช่แค่เพศที่สามหรอกมันคือตีกรอบความคิดอ่ะคุณไม่สามารถคิดอย่างอื่นได้เลยเขาคิดยังไงเขาก็ต้องคิดอย่างนั้น แล้วเรื่องประเพณีวัฒนธรรมความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นี่อีลุงตุงนังอย่างกับแบ่งชนชั้นกันเลยด้วยซ้ำมั้งแบบต้องพูด ผู้ อมอะไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องทำความเคารพมากกว่านี้วัยเดียวกันก็ต้องใช้คำนี้นู่นนี่นั่นกูไปอยู่แล้วกูแบบ ประเทศที่อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปเที่ยวได้ไปอยู่ไม่ควรอ่อมบอกเลยว่าอ่อม ถ้าคุณเป็นคนไทยที่ชอบความสนุกสนานเฮฮาความเป็นกันเอง คุณไปอยู่นู่นคุณอ่อมทันที แต่ถ้าคุณเป็น introvert จ๋าคุณไปอยู่นู่นคุณอาจจะอยู่ได้นะแต่ยังไงมันก็แพ้ความ polite ความเป็นกันเองของบ้านเรา และความเสรีภาพ ที่อยากจะทำที่อะไรก็ทำเหมือนบ้านเรา มันไม่มี เข้าใจปะบ้านเขาคือมันตีกรอบความคิด ใช้ชีวิตแบบฉันไม่แปลกใจที่คนเกาหลีส่วนใหญ่ฆ่าตัวตายนะ เพราะว่ามันเหมือนมันอ่อมอะชีวิตมันอ่อมมันแบบอ่อมแปลว่า อ่อมมันมาจากคำว่า เอิ่มเอิ่มเอิ่มที่แบบบอกว่าความรู้สึกเราที่มันมีอะไรที่มันอ่อมอ่อมเอิ่มมันรู้สึกแบบอ่อมอ่อมก็เลยเพี้ยนเป็นอ่อมนะเป็นแกงอ่อม ก็คือเป็นความหมายของคำว่าชีวิตที่มันอะไรวะ ความสนุกอยู่ไหน สีสันอยู่ไหนชีวิต หรือว่าใช้ชีวิตไปวันๆเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยหรอ ฉันแนะนำให้ไปเที่ยว ฉันไม่แนะนำให้ไปอยู่